เวลาได้ยินคำว่าหนังสือรับรองบริษัท หลายคนอาจงงๆว่ามันคืออะไรสำคัญแค่ไหน วันนี้เราจะเล่าให้ฟังง่ายๆครับ ถ้าบัตรประชาชนคือเอกสารยืนยันตัวตนของคน หนังสือรับรองบริษัทก็คือบัตรประชาชนของบริษัท เพราะมันบอกทุกอย่างที่ทำให้คนอื่นมั่นใจว่าบริษัทนี้มีอยู่จริง และถูกต้องตามกฎหมาย ในหนังสือรับรองบริษัทจะมีข้อมูลสำคัญเช่น เลขทะเบียนนิติบุคคล ชื่อบริษัทและที่ตั้ง วัตถุประสงค์จะบอกว่าทำธุรกิจอะไร ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ ใครเป็นกรรมการ และใครมีสิทธิ์เซ็นแทนบริษัท เอกสารนี้สำคัญมากครับ เพราะต้องใช้เวลาเปิดบัญชีธนาคาร ทำสัญญากับลูกค้า หรือแม้แต่ยื่นงานราชการ ถ้าไม่มีคนก็ไม่มั่นใจว่าบริษัทคุณมีอยู่จริงหรือเปล่า สรุปสั้นๆเลยนะครับ หนังสือรับรองบริษัทก็คือบัตรประชาชนของบริษัทที่ยืนยันว่าคุณมีตัวตน ถูกกฎหมาย และน่าเชื่อถือ
ถ้าคุณไม่มีเวลา เราช่วยคุณขอหนังสือรับรองบริษัทแบบด่วนพิเศษ รับเอกสารใน 1 ชั่วโมง ปริ้นใช้ได้เลย ทักผมมาได้เลยครับ พร้อมให้บริการ